แมวกินปลาสิแมวกินปลา
อ้ำอ้ำ
อ่า
อ้ำ
โอ
อื
้
ม
เวกินเส้นสิเวกินเส้นมีเส้นเส้นนี่ไงเวกินเส้นตรงนี้
อือหือ
กินยังไง
โอ้
โอ้ โอ้โห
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 โอ้
มาแล้วมาแล้วของใคร
มาแล้วมาแล้วไปมาแบ่งเอา
มีปลาในนั้นอ่ะ อุ้ยของเวเหรอ
เนอของเว
มามาเดี๋ยวเอาให้มาไปนั่งไปนั่งก่อนเดี๋ยวเอาให้ โอ้โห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  นั่งเก้าอี้ โอเค
อือหือ
โอเคเอาซุปคุณแม่เอาซุปก่อน
ครับ
ช้อนค่ะ
ช้อนเดี๋ยวต้องเป่าก่อนนะ
ซุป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 นี่ซุปแม่ซุปให้
โอ้
เป่าก่อนนะ
เดี๋ยวเป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ
ให้ป๊าป๊าเป่าให้ เอาซุป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเดี๋ยวปลาให้เดี๋ยวปลา ปลาเดี๋ยวปลาปลามา
โอ้ อือหืออือ อือหือนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆเอาขาหย่อนลงไปเว้ย เดี๋ยวมันจะ ตุ๊บนะ
อ่า
งับ อือหือเป็นยังไง
อร่อยใช่ไหม
อือหือ
ต้มเส้นใส่ไข่
อืม โอ้โห บริการดี ทุกระดับประทับใจ เวหันหน้ามา อ้ำอีก งับ Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ผมขอเริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันที่ สิบห้า นะฮะ มีอะไร เอฟ เอ็น เราเตือนแล้วเนาะแต่ก็เล่นพอขำๆใช่ไหมมันลิงปะวะ ลิงด้วย <laughs> ชนลิงแล้วก็จบเกมเลยทีเดียวนะฮะ พี ที แอล โอเคอย่างนี้ไม่สวยนะอันนี้เตือนแล้วเนาะว่าถ้าเกิดแท่งแดงก็คือไม่เล่นนะครับ ดี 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 โอเคอย่างอย่างนี้รับได้นะฮะ ไอ ทู พักลึกเกินไปนะครับ เอ็น ดี อาร์ โอเคแบบนี้สวยแต่ก็เตือนว่าถ้าเกิดแท่งแดงก็ไม่เล่นนะฮะ โมโนอ่าสวยงามแบบนี้ใช้ได้เลยนะฮะ ยังสามารถตามได้นะครับ เอส ที เอ็กซ์ โอเคพักโอเคนะครับ ที เอ อี โอ้สวยงามนะ Stop loss อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ตังค์นะครับ แอล ที เอส ยังคงโอเคอยู่นะครับ Supreme อย่างนี้ไม่โอเคแล้วฮะ อย่างนี้ต้องถอยครับ T-Poly รอดูอีกวันหนึ่ง อย่างนี้โอเคอยู่นะครับ พี อาร์ ไอ เนี่ย อย่างนี้ไม่โอเคแล้ว ต้องถอยนะครับ ยี่สิบสี่ ซี เอส โอเค ตำแหน่งถือว่าดีเลยนะครับ เอส เอ วี โอเคนะครับ วัน อี ลึกเกินไปไม่เอานะฮะ เอาเออ อย่างนี้สวย แบบนี้สวยเลย สวัสดสวยเบรกเรียบร้อยก็เตรียมไปต่อครับ สวัสดน่าจะได้สัก สี่สิบ สี่สิบสองอยู่นะ Planet โอเค สวยงามนะฮะ นี่รุ่นต่อ แต่จริงๆสามารถขายได้เลยนะครับ คือมันกระชากไปขนาดนี้ฮะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามารถขายจบในวันได้ แต่ทีนี้ถ้ามาอย่างนี้แล้วเกิดการเคลียร์บนแรงๆอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูต่อ วันนี้ไม่ควรเล่นเล่นต่ำกว่า หกสิบเอ็ด ตังค์ ถ้าเล่นต่ำกว่า หกสิบเอ็ด ตังค์ไม่น่าลุ้นแล้ว แต่ถ้ายังอยู่ในโซนแบบ หกสิบสาม หกสิบห้า ตังค์ยังพอลุ้นได้ โอเคนะฮะ ก่อนจะไปดูของวันนี้ อัปเดตเซตกันสักหน่อยมาครับ เป็นแท่งเขียวจริงฮะ อยู่ในโซนล่าง ตำแหน่งนี้ถือว่าไม่ดี โซนล่างในที่นี้ ผมหมายถึงล่างจากแท่งนี้นะฮะ การพักตัวในตำแหน่งของการเบรกแนวต้านเนี่ย สำหรับดัชนีไม่ควรพักนะฮะ ควรที่จะกระชาก แต่ตัวนี้เลือกที่จะพัก คือผมพูดได้เลยว่ามันค่อนข้างก้ำกึ่งมากๆ ก้ำกึ่งในที่นี้จะไม่ใช่เป็นการพักเพื่อขึ้นนะฮะ แต่มันจะเป็นการพักเพื่อลง เพราะฉะนั้นแล้วนะสำหรับตัวดัชนีนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งสามสองศูนย์ แล้ว คือห้ามเลย ไส้ก็ไม่ได้ไม่ควรนะจำเลขนี้ไว้เลยนะฮะ หนึ่งสามสองศูนย์ ถ้าหลุด เดี๋ยวต้องเปิดเกมขาลง ใครที่รอซื้อกองทุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอซื้อหลังจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะเตือนผมเตือนตลอดอะเวลาเซ็ตลงมาลึกๆอะเราจะเตือนซื้อกองทุนกันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เอ่อ เอส ห้าสิบ สำหรับ เอส ห้าสิบ เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า แปดร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดร้อยยี่สิบ เนี่ยเปิดเกมขาลงได้เลย โอเคนะ เราจะเราจะไม่มองเกมขาขึ้นแล้ว เพราะว่ามันมันดูช้าเกินไป อ่า เวลาที่กระชากขึ้นเนี่ยมันต้องกระชากขึ้นเลยนะครับ จะไม่แบบค่อยๆย่อสำหรับหุ้นรายตัวเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะย่อแล้วก็ไปต่อ แต่สำหรับดัชนีจะจะไม่เป็น โอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันบ้าง ตัวแรกนะหุ้นสาย dark ใครที่เป็นสมาชิกนะ ผมแนะนำดูดูตัวคลิปเกือบล่าสุดนะ อี พี ประมาณ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้นะ หุ้นสาย dark เลย ตัวนี้แหละที่คนถามเข้ามา เออ จัดหนักจัดเต็มนะวิเคราะห์กันโชะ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 เลยนะครับ ภาพที่ออกมาคือเหลือ สิบเจ็ด บาทอ่าก็แนะนำให้ย้อนไปดูนะ ใครเป็นสมาชิก ใครไม่เป็นสมาชิกแต่อยากดูก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ ตัวนี้อย่าไปเล่นครับ ลงต่อนะ บี เอช ตำแหน่งสวย แต่ว่ามีโอกาสที่จะเกิด Double Top เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ห้ามเล่นต่ำกว่า เอาเลขนี้เลยนะ สองห้าหนึ่ง อ่า การพักตัวควรจะพักตัวเสมอฮะ สองห้าหนึ่ง ไปเลย แต่ถ้าเกิดไม่สามารถยืนได้แล้วปิดเป็นแท่งแดงเนี่ย bye bye หรือถ้าเกิดใครจะเล่น ดี ดับเบิลยู นะ ใครเล่น ดี ดับเบิลยู บี เอช นะ ถ้ามันปิดแท่งแดงนะ เปิด put ไปเลยครับ อันนี้โอกาสกินสูงฮะ แล้วก็ดู Home นะครับ กลัวกลัวจะเกิด A shape นะครับ Stop loss ยกขึ้นมาตรงนี้เลยครับ สิบจุดเก้าศูนย์ ถ้าหลุดต้อง cut ครับ อาร์ ซี แอล อย่างนี้ไม่สวย อย่าไปเล่นนะฮะ อ่า อะไรเตือนก็ต้องเตือนกันนะครับ K-Bank ไม่สวยอย่าไปเล่นนะครับ จนกว่าจะเกิดสัญญาณซื้อเนาะ เค เค พี ไอ้นี่เตือนมานานแล้วล่ะ เค เค พี เนี่ย เค พี หลุดในตำแหน่งที่ไม่ควรหลุด อ่า เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้สุดแค่นี้แน่นอนครับ อาจจะหลุด สี่สิบ บาทก็ได้ เพราะฉะนั้นระวังตัวนะ อันนี้ อันนี้เตือนจะไม่รู้จะเตือนยังไงนะ พูดจริงๆนะฮะ อ่า เอ ยู เอ ยู ยังพักอยู่ในโซนที่ใช้ได้อยู่ แต่ว่านะวันนี้ เอ ยู ต้องปิดเขียว โอเคไหม เอ ยู ต้องปิดเขียวและตำแหน่งของเขียวต้องเหนือกว่า แปดบาทสิบห้า ถ้าปิดเขียวเหนือ แปดบาทสิบห้า มันคือจุดซื้อ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่เล่น โอเคนะฮะ สัญญาณเราชัดเจนมาก บี บี ไอ อย่างนี้โอเคนะตามได้นะครับ Stop loss อยู่ที่ หก จุดเท่าไหร่ หกจุดแปดห้า บี เจ ชิให้ดูอีกนิดนึง บี เจ ชิห้ามเล่นต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าแปด ถ้าต่ำเลิกไม่ต้องคุยกัน แต่ถ้าสูงกว่านี้โอเค เล่นได้นะครับ บี แอล เอ ดูที่ Time Frame Day นี่พักตัวสวยมากนะครับ Stop loss อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด แนวต้านประมาณ ยี่สิบ บาท ซี พี Extra สวยดูดี โอเคเลย Stop loss ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะ สังเกตทุกตัวจะมี Stop loss และ Stop loss ที่ผมให้จะไม่ลึกนะครับ เวลาที่คนดูทางเทคนิคเนี่ย แล้วเห็นแบบนี้นะครับ การตั้ง stop loss ส่วนใหญ่จะไปตั้งที่ low ล่าสุด ซึ่งตำแหน่งของการตั้ง low ล่าสุด ถามว่ามันโอเคไหมมันใช่มันโอเคครับ แต่ว่ามันลึกมาก ๆ เลย ถ้าเทียบ risk to reward ratio เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาสูตรลัดงัดขึ้นมาให้นะครับ โดยการตั้ง stop loss ที่มี trigger point เหมือนกัน แล้วก็มีความคุ้มค่าในการที่จะเสี่ยงมากกว่านะครับ อย่างตัว iTel อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตามโซนนี้นะ วาง stop loss ที่ สองจุดห้าแปด แนวต้านน่าจะเฉียดเฉียดสามบาทนะครับ แล้วก็โมชิ โมชิให้ดูหน่อย วันนี้ต้องดึงเขียวเท่านั้นนะฮะ สีเขียวจะต้องปิดเหนือ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ถ้าเหนือเล่นตามได้ครับ แต่ถ้าไม่ไม่ได้เหนือก็ปล่อยไปไม่ต้องมาเล่นนะฮะ เอ็น ซี แอล อ่ะอย่างนี้โอเคเลยนะครับ ก็ อาจจะมีการพักครับ รอแถวๆห้าสิบเก้าตังค์ก็ได้ครับ จะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อ บี บี ไอ เค ต้องเรียกช้าๆหน่อยชื่อมันซ้ำกันเยอะนะ อ่าตัวนี้จะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวต้านก็อาจจะโซนประมาณ สี่สิบ นะครับ แนวต้านจิตวิทยา แล้วก็ Panel นะครับ ตัวนี้เป็นการพักเพื่อขึ้นนะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า บี บี ไอ เค Stop Loss อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ เค ซี อี นะเป็นการพักเพื่อขึ้นนะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ แนวต้านก็ประมาณ ห้าสิบห้า ให้มานานแล้วนะ บี ไอ เอส เป็นการพักเพื่อขึ้นนะครับ ตรงนี้ อาจจะไม่ได้สวยเท่าโซนข้างบนที่ไล่มาให้ดูนะครับ แต่ก็ stop loss แคบครับ สามจุดหกแปด แนวต้านประมาณ สี่ บาท แล้วก็ วาอาร์ต สวยไหม วาอาร์ตรับโซนนี้ได้ครับ วาง stop loss ที่ แปดจุดหก นะ แต่นี้ บวกลบหน่อยนะ คือมันเพิ่งพักแท่งแรกมันมันมันอาจจะหลุดมาแบบช่องสองช่อง อันนี้ให้อภัยหน่อยนะนะครับ ก็แนวต้านก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรายก stop loss ตามไป แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เอส ซี เอ็ม นะ การพักตัว อ่าโซนนี้ถือว่าทำได้ดี แต่ให้ระวังนิดนึง เพราะว่า float ต่ำมากๆนะครับ stop loss คือ สามจุดแปดศูนย์ จบลงไปแล้ว ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ตรงนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะติวเทรดทอง วี ไอ พี นะฮะ สามารถเข้าร่วมกลุ่มสมัครเรียนได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงคลิป เนื้อหาพื้นฐานให้นะครับ ใครที่มาในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะกระชั้นชิดเกินไป ควรที่จะเข้ามาเรียนก่อน แล้วก็ในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็คือจะ live stream ดูหน้าเทรดไปพร้อมกันเลย แบบนั้นจะเป็นประโยชน์มากกว่าเนาะไม่อยากให้แบบมาแบบกระชั้นมา มาลงทะเบียนเอาวันสุดท้ายที่ลงทะเบียนคือ สี่ สิงหานะครับ แต่ว่าคือคนส่วนใหญ่จะชอบมาอย่างเงี้ยแหละ แต่ผมอยากให้ ทยอยมาเรื่อยๆครับ เพราะว่ามาเรียนก่อนครับ มาเรียนในกลุ่มก่อน จะได้รู้ว่าออเดอร์ทำยังไง trigger point ดูยังไง สัญญาณดูยังไงนะฮะ การออกออเดอร์จะไม่เหมือนกับหุ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีความซับซ้อนมากกว่านะมันเล่นได้ทั้งขาขึ้นขาลง ใครอยากจะเสริมเติม skill ตรงนี้สามารถสมัครเรียนคอร์สทอง วี ไอ พี ได้รุ่นที่ หนึ่ง นะครับ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ครับผม เรามาดูต่อครับ Planet ห้าสิบห้า ตังเช้ามาเจอคลิปนี้วิเคราะห์ต้านไม่ใช่ หกสิบสี่ รุ่นว่าจะขายที่ หกสิบสี่ พอดีรอเบรกขายได้ เจ็ดสิบ อ๋อ โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับ รบกวนวิเคราะห์ เอ เอส กับ พี อาร์ เอ็ม เอ เอส ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นฐานของเขา ย่อแล้ว จบแล้วนะ เอ เอส จบเกมแล้ว ส่วน พี อาร์ เอ็ม เหมือนกันนะครับ เป็นการซึมลงทั้งคู่นะ ไม่น่าสนใจครับ แนวโน้มและรับต้านโมเดิร์นไม่ควรเล่นครับ นะครับโฟดถือว่าต่ำต่ำแบบต่ำมากๆนะครับ ก็อย่างนี้มันอ่านอ่านไม่ออกครับ บอกเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์พืชระหว่างจุดเข้าซื้อกับ stop loss อาจารย์ให้น้ำหนักอะไรมากกว่า เฮ้ย เอ๊ะงง คือยังไงวะ ระหว่างจุดเข้าซื้อกับ stop loss อาจารย์ให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากัน มันก็ต้องมาด้วยกันทั้งคู่ไหมหรือหรือยังไง หรือผมเข้าใจผิด หรือผมต้องให้น้ำหนักอะไรมากกว่าเหรอ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เวลาซื้อรถอ่ะ เอาถามหน่อย ซื้อรถคุณไม่ซื้อเบรกเหรอ ฮะ เบรกมันก็ต้องติดมากับรถถูกไหม หรือ belt อ่ะ belt ก็ต้องติดมากับรถถูกไหมจะเรียกเหยียบคันเร่งอย่างเดียวอ่ะ <laughs> จะดูแต่รุ่นรถอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่เอาเบรกเลยเหรอฮะ มันต้องมาด้วยกันฮะ เพราะฉะนั้นจะให้น้ำหนักมันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้วครับ มันต้องมาด้วยกัน ต้องมีทั้งคู่นะฮะ ไม่มีไม่ได้นะ บอกซื้อรุ่นนี้ไม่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 เป็นไร ถ้าตัดเบรกออกไปรถเหลือเท่าไหร่ มันไม่มีใครมันถามอย่างนี้นะ อืม นะต่อนะครับ วี ไอ เอส ทิ้งไส้ยาวไว้แนวโน้มเป็นยังไงต่อ น่าจะเป็นการพักตัวปกติเลยฮะ เนี่ยฮะยังเป็นการพักตัวปกตินะครับ stop loss ยังอยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์ นะฮะเอเชียน แนวโน้มหน่อยครับนี่ตบหลุดแล้วดึงกลับ ยังไปต่อได้ไหมต้านเท่าไหร่ ตบหลุดเลยนะฮะ ตบหลุด ก็ไม่ได้หลุดนะครับ เพราะว่าฐานมันอยู่ที่ เก้าจุดหก มันมันไปต่ำสุดที่ เก้าจุดเจ็ดหก ห่างกันประมาณ ห้า ช่องนะ ไม่หลุดนะครับ เออตรงนี้ก็ยังมองว่ามันยังยังอยู่ในโซนของการพักตัว แต่ถ้าหลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้ไม่ต้องคุยกันละ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยไม่ต้องคุยแล้วนะครับ สอบถามครับ หุ้น เอส ซี เอ็น ลงจาก ยี่สิบสาม เหลือ หก บาท แต่ธุรกิจยังดำเนินการต่อขยายโรงงานลงทุนเพิ่มใหม่ๆ แบบนี้มีเหตุผลอะไร ไหมครับที่ทำให้หุ้นลงแรง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันครับ เอส ซี เอ็น เอส ซี เอ็น อย่างแรกเลยมันไม่มีโฟร์เนาะ หุ้นตัวละไม่ถึงบาทนะครับ offer มีช่องละหมื่นหุ้นเอง อย่างแรกคือมันไม่มีคนเล่น โอเคไหมพอไม่มีคนเล่นและมีคนขายเนี่ย ราคามันก็ร่วงลงเรื่อยๆ ทีนี้คุณภาพ เดี๋ยวผม เปิดเว็บแป๊บหนึ่ง ดูคุณภาพของ เอส ซี เอ็น นะครับ หรือสแกนอินเตอร์จำกัดนะ ตัวนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมก็เพิ่งเคยมาดูนี่แหละ เพราะพี่ก็ถามมานะ มีอะไรบ้าง รายได้รวม รายได้รวมเหมือนจะเติบโตนะครับ กำไรสุทธิ ก็ ไป peak ที่ปีหกห้า drop ที่ปีหกหกแล้วก็ปีนี้ drop ชิบหายเลย ไอ้ drop ชิบหายเลยนะ เหลือสิบห้าล้าน อี พี เอส เหลือแค่หนึ่งสตางค์ นะจากเดิม จากเดิมยี่สิบเก้า สิบสี่นะครับอันนี้สี่ สี่ไตรมาสอันนี้ไตรมาสเดียวนะอัตรากำไรสุทธิเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอๆกันกับช่วงเนี่ยช่วงปีหกสี่นะ ปันผลมีจ่ายครับแต่ มันจ่ายลดลงเยอะมากเลยนะ คือที่เห็นว่ามันเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเพราะว่าราคามันร่วงนะจากสองบาทเหลือบาทเจ็ดเนี่ยไอเปอร์เซ็นต์มันผลเพิ่มเพิ่มขึ้นนิดเดียวเอง แล้วก็จากบาทเจ็ดหายตัวเลขหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะจากบาทเจ็ดเหลือเก้าสิบเจ็ดตังค์ใช่ไหมปันผลมันยังลดลงได้อีกอ่ะ ดู สิทธิประโยชน์ก็ได้นะ จ่ายปันผล ต่อหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ ดูนะ หุ้นคุณถือราคาเท่าไหร่เดียสมมุติว่าคุณถือราคาสัก สักสองบาทแล้วกันนะสักสองบาทนะ ปันผลก็จ่ายออกมาอยู่ที่ เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จ่ายหนึ่งสตางค์นะนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสี่ นะครับ จ่ายหนึ่งสตางค์แล้วก็มีอ๋อจ่ายเป็นหุ้นด้วยสามต่อหนึ่งเพิ่มทุนทางอ้อมเนาะ มีอะไรอีก จ่ายปันผลศูนย์จุดจ่ายมาห้าสตางค์นะครับแล้วก็มีรอบนี้จ่ายอีกห้าสตางค์ รอบอ๋อเฮ้ยมัน มีมี warrant อีกเหรอ อ่าฮะ ปีห้าพยหกสี่ โอเค อ่ามี warrant อีกนะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ ดี อ๋อเขาชอบ เขาชอบจ่ายเป็นหุ้นเพิ่มแล้วก็จ่ายวอลเพิ่มนะซึ่งมันเป็นการเพิ่มทุนทางอ้อม มันก็เลยทำให้ในส่วนของ อี พี เอส เนี่ยมันถูกกดลงมาเพราะว่าตัวหารมันมากขึ้น อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นกำไร ตามสภาพการทำอย่างนี้นะกำไรต้องโตแบบก้าวกระโดดแต่ว่าพอกำไรมันโตไม่ได้อะตัวหารเพียบนะมันจะทำให้ อี พี เอส ลงมาต่ำราคาหุ้นจะโดนกด นะครับอันนี้เป็นเรื่อง ปกติธรรมดาให้เข้าใจตามนี้นะครับถ้านึกอะไรไม่ออกก็หุ้นตัวเนี้ย ทั้งแตก warrant ทั้งแตก warrant ทั้งแตกหุ้นเพราะฉะนั้นมันต้องโดน dilute ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับราคามันก็จะ ค่อยๆย่อลงย่อลงย่อลงแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะถ้าถามว่าตัว กิจการมันดีไหมก็ตามสภาพนะครับตามที่เห็นตัวเลขมันไม่ได้หลอกอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะมีการปฏิบัติงานจริงๆแหละแต่ว่ากำไรมันไม่ค่อยมีแค่นั้นเองนะฮะ โอเคก็น่าจะพอเดาเหตุผลได้เนาะ มันก็ตามสภาพจริงๆจริงๆนะครับ สอบถามหุ้นสวัสดิ์ครับทุน สามสิบเจ็ดจุดห้า เมื่อวานปิด สามสิบแปด ครับมันแค่ ช่องสองช่องเองไหมเหรอฮะ อ่าสวัสดิ์เอ้ยแต่จริงๆลูกพี่ คือในคลิปเนี้ยถ้าดูสักนิดนึงอ่ะผมพูดถึงสวัสดิ์เลยนะ <laughs> ถ้าแบบ สังเกตผมนิดนึงหรือสละเวลาในการดูผมไม่รู้ว่าผมตอบคำถามเข้าไปเนี่ยเขาจะดู คลิปผมหรือเปล่านะอืม เนี่ยตัวสวัสดิ์เนี่ยอธิบายไว้อยู่ไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถ้าดูคลิปจริงๆอ่ะทุนอย่างขี้เหร่ก็ต้องได้สัก สามสิบหกจุดห้า แต่เขาซัดไปเท่าไหร่นะ สามสิบ เจ็ดจุดห้า แพงกว่าประมาณบาทหนึ่ง ก็เป็นการกลับตัวแล้วล่ะ ก็น่าที่จะขึ้นต่อนะฮะ ส่วนแนวต้านก็ให้ไปแล้วเนาะรบกวนสอบถาม พี อาร์ ไอ ทุน สิบจุดห้า ราคาหลุดลงมาสิบบาทนะฮะถือว่าเสียทรงไหมเสียทรงนะครับอันนี้อันนี้ก็ตอบไปแล้วตั้งแต่ต้นเนาะ เอ ยู อันนี้ก็ตอบไปแล้วนะลองมาปิดที่เรียกเสียทรงไหมยังนะครับ การขึ้น เอส พี ของ อี เอ เหมือนช่วย อี เอ ยังไงไม่รู้อะ อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างครับแบบนี้ จริงๆเอาความเห็นของผมนะ การช่วย อี เอ ก็เหมือนกับการช่วยนักลงทุนรายย่อยที่ตาดำๆไม่รู้อีโหน่อีเหน่นั่นแหละ เออการที่เขาโดนอีกฟอร์คือพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ขายหรอก จริงๆอ่ามี สุภาพสตรีท่านหนึ่ง นะมาถามผม บอกว่าเนี่ยซื้อซื้อหุ้นเนี่ยไอ้ เน็ก อี เอ อะไรเงี้ยเขาขาดทุนไปละห้าหมื่น เขาควรที่จะทำยังไงดีเขาควรที่จะถัวดีไหมเขาอยากจะซื้อเพิ่มเขาอยากจะ อ่าอะไรบาบาบาของเขาไปนะฮะผมก็บอกว่าเฮ้ย คุณรู้จริงๆอ่ะคุณรู้อยู่แล้วนะว่าคุณคุณต้องทำยังไง นะราคาลงมาขนาดเนี้ยทำไมไม่คัด นะเข้าไปเล่นน่ะคือเข้าไปจังหวะของการเข้าคือเข้าเพื่อเก็งกำไร แต่ตอนออกก็ไม่ยอมออก นะพอไม่ยอมออกก็รับขาดทุนมาเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะขึ้นแล้วก็มีมีประโยคนึงเขาบอกว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็มีเงินปันผล คือผมอยากจะ เออนะผมก็ ก็ได้แต่ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงนะอ่ะผมจะเปิดให้ดูนะอ่ะสัดส่วนเงินปันผลของเขานะฮะ ดูนะฮะเงินปันผลที่เขาได้รับมาโดยตลอดน่ะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสาม บาทนะฮะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมฮะ อยากจะรู้ไหมฮะว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือเงินเท่าไหร่ อ่ะดูนะฮะ เต็มตานะ ปันผลที่จ่ายนะครับคือ รอบล่าสุดคือสามสิบตังค์สามสิบตังค์สามสิบตังค์ นะฮะสามสิบตังค์ สามสิบตังค์หุ้นบ้าอะไรฮะ <laughs> หุ้นบ้าอะไรฮะประกอบธุรกิจกำไรเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่แต่ ปันผลที่กูจ่ายกูจ่ายสามสิบตังค์เท่ากันทุกปีอะมันเป็นไปได้ปะ เออแล้วหุ้นหุ้นราคาแต่ก่อนราคาสี่สิบบาทก็จ่ายปันผลสามสิบตังค์นะ คือถ้าเกิดใครไปด่าธนาคารนะฮะว่าเฮ้ยทำไมดอกเบี้ยน้อยจังเลยวะ ดู อี เอ ซะก่อนครับฝากเงินเก้าสิบหกบาทจ่ายปันผลสามสิบตังค์อะฮะ ครับ นั่นนะฮะ เยี่ยมเลยถูกต้องไหมครับ แล้วก็ยังไม่รวม loss gain ที่มันโดนลงมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วก็นะที่ขึ้นฮอเอาไว้เนี่ย เอส พี เอาไว้เนี่ย ผมก็มองว่าอ่ะมันก็ยังช่วยต่อลมหายใจให้กับรายย่อย ให้ได้คิด ว่าจะยังไงต่อนะแต่สุดท้ายผมก็คิดว่ามันมันก็ลงแหละ แต่ก็เตือนมาจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้ว พอเตือน บางคนฟังก็โอ๊ยทำไมเตือนบ่อยจังเลย พออีกคนนึงก็มาด่าผมว่าไหนๆทำรายการหุ้นทำไมมึงไม่เตือนบ้างวะ อี เอ เนี่ยมันแย่ยังไง คือ <laughs> กูก็อยากจะบอกว่ากูเตือนแม่งมาตลอดทางแล้วมึงไม่ฟังกูเอง หรืออาจจะไม่เคยฟังคลิปกูเลยก็ได้ แล้วก็มาด่ากูทีหลัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และยิ่งเป็นสำหรับตัวสมาชิกเองอ่ะ อ่าผมจำ อี พี ไม่ได้นะ อี พี ประมาณร้อยกว่าๆเนี่ย ผมแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ผมบอกเลยนะว่าตัวเลขแบบเนี้ยนะครับ เกิดออกมาเป็นบรรทัดสุดท้ายอย่างเงี้ย มันมีความผิดปกติ ผมเตือนตั้งแต่ตัวสมาชิกนะ ผมเอาให้ดูตั้งแต่ราคาประมาณ สี่สิบ บาท นะปัจจุบันเนี่ยราคาเหลือแค่เท่าไหร่เอง สิบสาม บาท เออ เดี๋ยวถ้าเกิดโดนอีกฟอร์หนึ่งเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ เก้า บาท เก้า บาทกว่า เกือบ สิบ บาท นะ เราเตือนมาเป็นชาติแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ ผมทำหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือผู้ฟังก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วยเนาะสำหรับใครที่เข้าไปยุ่งนะครับ โอเคนะ ต่อนะครับ สอบถาม โอ อาร์ เอ็น ครับ เข้าราคาปิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กคอ่ะฮะ ทุน แปดสิบสาม ตังค์ วันที่ สิบสอง เนี่ย ขายที่ แปดสิบแปด ตังค์ โอเค ก็กำไรนะครับ และจะคัดทิ้งที่ เจ็ดสิบเก้า ตังค์ แต่ขึ้นมาไม่ถึงที่ตั้ง อ๋อ โอเค พอวันที่ สิบสาม เนี่ย ดูทรงกราฟตอนปิดแล้วควรจะออกก่อนไหม มีต่อ อ๋อ วันที่ สิบห้า เขาเขียนผิด อ่ะ โอ อาร์ เอ็น จริงๆ โอ อาร์ เอ็น ตรงนี้จุดซื้อจะซื้อได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าซื้อจริงๆก็คือตรงนี้แหละครับ มีจุดซื้อแค่จุดเดียวครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ตังค์ เขาซื้อที่อะไหรทุน แปดสิบสาม ไม่แย่ครับ ถือว่าซื้อได้การกลับตัวขึ้นย่อยนะครับ ทีนี้ เขาตั้งขายไว้ที่ แปดสิบแปด ตังค์ แปดสิบแปด คือตรงนี้ อ่า ผม ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ การที่เราจะมาตั้งที่ ไฮ เนี่ย นะ การ การตั้งแนวต้านที่ ไฮ ถามว่าทำได้ไหม คำตอบคือมันทำได้ครับ แต่ให้ดู ไฮ เดิมตรงนี้ด้วยนะครับ ไฮ เดิมตรงนี้มันคือไส้นะครับ เห็นไหมฮะ ไส้ตัว body จริงๆอ่ะมันอยู่แค่ แปดสิบห้า ตังค์ เพราะฉะนั้นแล้วต้องพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ได้มีการกลับตัว นึกออกไหมฮะ ในคลื่นย่อย คลื่นย่อยชุดนี้มันยังไม่ได้มีการกลับตัว มันแค่กลับตัวคลื่นย่อยในชุดของการพักเฉยๆ ชุดของคอลเลกชันชุดนี้นะครับ แต่ในชุดหลักเนี่ยมันยังไม่ได้มีการกลับตัว เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะขึ้นไป test ที่ แปดสิบแปด แทบจะเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นการตั้ง นะครับ การตั้งขายควรที่จะตั้งจุดที่มีความแข็งแรงมากกว่านั่นก็คือ แปดสิบห้า สตางค์ มันไปถึงจริงๆก็คือ แปดสิบเจ็ด แต่ แปดสิบเจ็ด ก็ขายไม่ได้หรอกครับ เชื่อผม แปดสิบเจ็ด มันอาจจะถึงแค่ไม่ไม่กี่หุ้นแล้วมันก็ร่วงลงมานะ อย่างเก่งก็คือ แปดสิบห้า แปดสิบหก อันเนี้ยเป็นไปได้ แต่ แปดสิบแปด มันมันก็ไม่ถึง ไม่น่าจะถึงนะฮะ เขาบอกว่าควรที่จะออกก่อนไหม ราคาในปัจจุบันเนี่ย จริงๆเอาจริงๆเลยนะมันไม่ได้ถือว่าเสียทรงในตำแหน่งของการซื้อไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรจะจุดเข้าเขาทำได้ดีแล้วแต่จุดออกเนี่ยเขาอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยก็ ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาจริง ผมคิดว่ารอได้ แต่ต้องไปถามเจ้าตัวนะครับว่ารอไหวไหม ถ้าไม่รอจิตใจอ่อนไหวก็อาจจะขายออกมาก่อนหรืออาจจะแบบแบ่งขายบางส่วนออกมาก่อนก็จะดีนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี ประธานกรรมการลาออกมีผลต่อราคาหุ้นไหมครับ อู้ คุณพี่ครับ เอส เอ็น เอ็น พี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด บาทครับราคาปัจจุบันถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ สิบสองถึงสิบสาม บาทฮะมันร่วงลงมาเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่ไม่ต้องตกใจครับกับการที่กรรมการบริหารลาออกครับ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องตกใจว่ามันจะมีผลต่อราคาหรือเปล่าครับ เพราะแม่งร่วงลงมาชิบหายแล้วฮะไม่ต้องตกใจก่อนหน้านี้อยู่แล้วนึกออกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่ราคาครับตัว เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ยฮะ สิ่งที่ต้องตกใจไม่ตกใจฮะสิ่งที่ไม่ตกใจก็ดันมาตกใจเนี่ยมันมาเนี่ยไงยี่สิบเจ็ดบาทจริงๆแล้วก็ลงมาเหลือสิบสองบาท นี่คือสิ่งที่ต้องตกใจครับแล้วก็มันหลุดหลุดโลหลุด stop ทุกอย่างทุกโซนไม่สามารถทำได้เลยยังไม่เกิด impulse ชุดใดๆขึ้นมายังไม่มีการกลับตัวนะครับยังไม่มีการทำขึ้นศูนย์ยังไม่เกิด ขึ้นหนึ่งยังไม่เกิดอะไรเลยนะเพราะฉะนั้น ภาพเนี่ย ไม่ต้องสนใจข่าวกรรมกรกรรมการอะไรนั่นนู่นนี่นะ ภาพยังคงเป็นขาลงครับกรรมการไม่ลาออกมันก็ลงต่อครับ แล้วในชุดนี้นะ แนวรับเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบสองบาทแต่ว่าแนวรับไม่ได้มีไว้สำหรับรับเนาะเอาไว้เฝ้าระวังจนกว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัวครับซึ่งมันยังไม่เกิด โอเคเนาะ ก็หมดแล้วนะครับผมรันคำถามให้ใหม่นะชึบ ซี พี ดับเบิลยู จบรอบหรือแค่ย่ออ่ะคำถามสุดท้าย ซี พี ดับเบิลยู Y จบตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบแล้วครับตอนนี้มันเกิด A shape แล้ว นะใครที่เป็นนักเรียนคอร์ส วี พี ห้า ผมแนะนำนะผมได้ไลฟ์สอนตัว นับแท่งเทียนนะครับตัวนับคลื่นตัว แกะแท่งเทียนไปหมดแล้วผมสอนเต็มสองชั่วโมงในวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาใครที่ยังไม่ดูแนะนำให้ย้อนกลับไปดูเพราะในนั้นคือจัดให้จัดเต็มจัดหนักจริงๆแล้วก็ เวลาผมสอนผมจะอธิบายค่อนข้างง่ายแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ก็มีแค่ว่าจะต้องฝึกทบทวนแค่นั้นเอง โอเคไหมครับเอาไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่แต่ก่อนจากกันไปครับใครที่อยากได้คอนเทนต์พิเศษซึ่ง เชื่อเหลือเกินมันช่วย save เงินในกระเป๋าของคุณได้ครับนะ มันมีค่าสมัครแค่เดือนละสามร้อยบาทเท่านั้นเองครับเดือนหนึ่งมันจะคิดที่สามสิบวันสามสิบเอ็ดวันแล้วแต่เดือนเนาะเอ่อจะคิดแบบวันชนวันเพราะฉะนั้นใครที่ สนใจอยากจะรับข้อมูลจากผมนะฮะแล้วก็ของอาจารย์ออฟก็จะมีอัปเดต แผนหุ้นให้ทุกสัปดาห์แต่ของผมจะลงให้ทุกวันจันทร์จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์เป็นของอาจารย์ออฟนะฮะใครที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้ราคาถูกมากครับมันตกคลิปหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงบาทครับ เพราะมีคอนเทนต์เก่าเกินสามร้อยคลิปแล้วครับค่าสมัครแค่สามร้อยบาทใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero หรือว่ากดสมัครได้เลยถ้าเกิดคุณเจอปุ่มสมัคร นะครับสมัครค่อนข้างง่ายการสมัครจะต้องสมัครผ่าน YouTube เท่านั้น ผมที่เป็นแอดมินก็ไม่สามารถไปแก้เงื่อนไขอะไรของ YouTube ได้นะครับผมไม่สามารถที่แบบรับเงินสดแล้วก็ไปปลดล็อกอะไรบางอย่างไม่สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆจะต้องสมัครผ่าน YouTube เท่านั้น สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย